โอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นรายการนะครับจำนวนเงินที่เข้ามาล่าสุดนะครับในวันที่หกพฤษภาคมตอนสี่ทุ่มสามสิบเจ็ดนาทีนะครับห้าร้อยบาทนะครับผมนี่คือยอดเงินที่เข้ามาเมื่อกี้นะครับผมตัวนี้ก็เป็นยอดเงินที่เราได้รับมาเมื่อกี้นะครับผมได้เงินจริงแน่นอนนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรีเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet แบบโดยตรงนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวก็สามารถทำเงินเข้า Truemoney Wallet ได้หากใครสนใจนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมจะถอนเงินให้ดูด้วยนะครับว่าต้องถอนแบบไหนอย่างไรแล้วก็เงินเนี่ยจะเข้า Truemoney Wallet จริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับผมในส่วนของแอปที่ผมใช้ในการหาเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับผมก็คือแอปนี้เลยนะครับผมมีชื่อว่า GO DAILY นะครับสำหรับแอปนี้ก็เล่นได้ฟรีนะครับไม่มีค่าสมัครไม่มีการลงทุนหรือว่าไม่มีการเติมเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสามารถเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับในส่วนของแอป GO DAILY นะครับลิงก์การดาวน์โหลดแอปนะครับผมจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถไปกดดาวน์โหลดกันได้ฟรีเลยนะครับหรือว่าจะไปค้นหาชื่อแอป GO DAILY ก็ได้นะทางด้านซ้ายมือผมจะขึ้นชื่อไว้ให้เนาะลองไปค้นหาดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะถอนเงินให้ดูตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับว่าต้องถอนตรงไหนอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถอนเงินกันก่อนเลยนะครับสำหรับวิธีการถอนเงินนะทุกคนให้เรามากดที่เมนูที่สี่นะครับผมกดเข้าไปนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยด้านบนตรงนี้จะมีคะแนนของเราอยู่นะครับที่มันแปลงค่าเป็นเงินบาทให้เราดูแล้วนะครับว่าเรามีกี่คะแนนเรามีกี่บาทนะครับผมก็ให้เรากดไปที่สามขีดตรงนี้เลยนะครับกดเข้าไปนะครับโอเคนะครับผมพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยตรงนี้จะเป็นในส่วนของการถอนเงินนะครับผมก็จะมีในส่วนของ Truemoney Wallet นะครับแล้วก็การเติมเงินเข้าซิมมือถือนะครับอ่าตอนที่เราสมัครครั้งแรกนะครับผมเริ่มต้นเลยเท่าที่ผมจำได้นะครับผมเขาจะให้เราถอนเงินอยู่ที่หนึ่งบาทนะครับผมเราก็สามารถถอนได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้คะแนนนะครับศูนย์คะแนนนะครับจากนั้นนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่สิบบาทนะครับสำหรับใครที่เคยถอนครบโควต้าไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่มีสิบบาทตรงนี้ก็ได้นะอาจจะเป็นสองร้อย ห้าร้อยแล้วก็ หนึ่งพัน นะครับสิบบาทเนี่ยผมยังไม่เคยถอนนะผมจะถอนแค่หนึ่งร้อย สองร้อย ห้าร้อยนะครับผม หนึ่งพัน เนี่ยก็ยังไม่เคยถอนเหมือนกันผมก็จะถอนสองร้อยแล้วก็ห้าร้อยเนี่ยค่อนข้างบ่อยนะครับสิบบาทเนี่ยผมจะเก็บไว้นะครับเพราะว่าจะถอนอ่าทีละครั้งนะครับผมก็อาจจะถอนเยอะๆไปเลยนะครับไม่ต้องถอนทีละเล็กทีละน้อยเนาะเก็บสะสมแล้วก็ถอนทีละร้อย สองร้อยไปเลยอันนั้นจะคุ้มกว่านะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะทำการถอนเงินที่จำนวนห้าร้อยบาทให้ดูนะครับเดี๋ยวเรากดถอนเงินกันเลยนะครับอ่าอย่าลืมนะครับผมใส่เบอร์โทรนะครับในส่วนของเบอร์ Truemoney Wallet ตรงนี้นะครับที่ผมขีดสีเขียวไว้เนาะก็ไปใส่ให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของเบอร์ Truemoney Wallet ใส่เพื่อที่จะใช้ในการรับเงินใส่แค่เก้าตัวนะเพราะว่ามันจะมีบวกหกหกนะครับผมบวกหกหกแบบนี้นะครับบวกหกหกนะให้เราใส่แค่เก้าตัวพอนะครับถ้าเป็นศูนย์เนี่ยเราก็ใส่ขึ้นแปดเลยนะครับหรือว่าจะขึ้นเป็นเก้าเลยนะครับผมผมก็จะเลือกรายการ ห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็กดยืนยันการแลกตรงนี้นะครับจากนั้นนะครับผมเขาจะให้เราตรวจสอบเบอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันถูกต้องหรือเปล่าถ้าถูกต้องแล้วเนี่ยให้เราทำการกดยืนยันตรงนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมได้ทำการแลกเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมการตรวจสอบยอดเงินนะครับก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ สามถึงเจ็ด วันทำการเนาะในการตรวจสอบยอดเงินนะครับถ้าผมได้รับเงินแล้วเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้นะครับถ้ามันเข้าภายในคลิปนี้นะเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้นะครับผมกดยืนยันไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ประวัติการแลกนะครับผมตรงด้านบนตรงนี้เลยนะครับจะมีประวัติการแลกให้เราดูเนาะกดเข้าไปได้เลยนะครับโอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินไปเมื่อกี้นะครับผมในวันที่หกเดือนห้านะครับผมที่ผมได้ทำการถอนไปเมื่อกี้ก็รอการตรวจสอบอยู่นะครับผมเมื่อกี้มีการแจ้งเตือนด้วยนะว่ามีเงินเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ท้ายคลิปแล้วกันเนาะสำหรับการถอนเงินไปเมื่อกี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการใช้งานนะครับว่าเราเนี่ยจะทำเงินอย่างไรในส่วนของแอป GO DAILY นะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับในส่วนของเมนูแอป GO DAILY นะครับผมก็มีเมนูตามนี้เลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับผมมีทั้งหมดห้าเมนูนะครับเมนูแรกนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของหน้าแรกนะครับในส่วนของหน้าแรกตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการอ่านข่าวนะครับผมเราก็กดเข้าไปเนาะสำหรับการอ่านข่าวนะครับจะมีวงกลมตรงนี้นะครับที่เป็นตัวนับคะแนนหรือว่าตัวที่เราจะได้รับคะแนนจากการอ่านข่าวนะครับเราก็เลื่อนอ่านข่าวแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าขีดสีส้มมันจะเต็มวงกลมเนาะพอมันเต็มวงกลมแล้วเนี่ยให้เราทำการกดรับตรงกล่องของขวัญนะครับตรงนี้ผมก็ได้รับคะแนนมาที่เก้าร้อยไอ้แปดร้อยเก้าสิบห้าคะแนนนะเราก็กดกากบาทปิดไปเลยนะครับเราจะอ่านข่าวเดิมก็ได้หรือว่าเราจะเปลี่ยนข่าวใหม่ก็ได้นะทุกคนเพราะว่าการอ่านข่าวมันก็จะได้รับคะแนนเหมือนกันเนาะเราก็เลื่อนอ่านแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเมนูที่สองนะครับผมตรงนี้จะเป็นในส่วนของการดูวิดีโอนะครับเราก็สามารถกดเข้าไปดูวิดีโอได้เนาะเนี่ยกดเข้าไปนะครับมันก็จะได้รับคะแนนเหมือนกันตรงนี้เลยนะครับผมนี่ครับให้เราทำการเลื่อนแบบนี้นะครับหรือว่าปล่อยให้วิดีโอเนี่ยมันเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะได้รับคะแนนเหมือนกันจากการดูคลิปวิดีโอนั่นเองนะครับโอเคนะครับผมก็ขึ้นเป็นกล่องของขวัญแล้วนอกจากการดูวิดีโอครับเราก็กดรับคะแนนแบบนี้เลยนะครับถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับคือเขาจะให้เราดูวิดีโอเพื่อที่จะรับคะแนนคูณสองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับผมด้านบนตรงนี้นะครับผมจะมีการดูวิดีโอแล้วก็การหมุนวงล้อเนาะให้เรากดไปที่ดูวิดีโอก่อนนะครับผมโอเคนะครับก็จะเป็นวิดีโอแบบนี้เลยนะครับให้เราดูวิดีโอให้จบนะครับผมแล้วก็จะได้รับคะแนนนะครับโอเคนะครับผมโฆษณาจบแล้วเราก็กากบาทปิดไปได้เลยนะเราก็จะได้รับคะแนนอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนนะครับกากบาทปิดไปได้เลยต่อไปเป็นวงกลมนะครับอ่าเป็นการหมุนวงล้อเนาะกดเข้ามานะครับตรงนี้น่าจะเป็นเกมให้เราหมุนวงล้อนะตรงนี้ก็อย่าหลงเชื่ออะไรมากนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้เราเสียเงินฟรีได้นะครับผมตรงนี้ผมก็ไม่ขออนุญาตเล่นให้ดูแล้วกันเนาะเพื่อนๆลองเล่นดูนะครับต่อไปนะครับผมเมนูที่สามนะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของคลิปวิดีโอที่มีหลายๆคนใช้งานแล้วเขาก็ได้เอามาลงไว้นะครับผมต่อไปเป็นเมนูที่สี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการทำภารกิจนะครับการทำภารกิจตรงนี้ก็จะมีในส่วนของการเช็คอินนะครับผมการเช็คอินรายวันตรงนี้นะครับเพื่อที่จะรับคะแนนในแต่ละวันไปเนาะ ห้าพัน แปดพัน หนึ่งหมื่น ห้าพัน แล้วก็ หนึ่งหมื่น แล้วก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับผมตามนี้เลยโอเคนะครับผมในส่วนของแอปนี้นะครับก็ตัวนี้เป็นรายได้รวมนะครับผมก็ สี่ พันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด บาทบวกกับห้าร้อยที่เราถอนไปเมื่อกี้ด้วยนะครับก็ถอนไปก็ค่อนข้างหลายพันแล้วนะต่อมานะครับผมตัวนี้จะเป็นในส่วนของภารกิจให้เราทำได้ทุกวันนะครับทำได้ทุกวันเลยดูวิดีโอรับเหรียญนะครับรับรางวัลจากการอ่านข่าวนะครับผมแจ้งเตือนหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็รับรางวัลจากการอ่านข่าวจากการแจ้งเตือนสามครั้งเนาะถ้ามีการแจ้งเตือนเข้าหน้าจอมือถือของเราเนี่ยเราก็กดเข้ามาอ่านตรงนี้เราจะทำภารกิจผ่านเนาะถ้าไหนที่เราทำผ่านแล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะครับผมกดรับเลยนี่ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับผมกากบาทปิดไปนะครับต่อไปนะครับผมเขาให้เราแชร์ไปยัง ไลน์ เนาะเราก็แชร์ไปที่ ไลน์ ก็ได้นะต่อไปเป็นการเพิ่มนะครับรางวัลเพิ่มเติมเนาะงานทำเงินนะครับแล้วก็กด go เข้าไปทำได้เนาะแล้วก็มีการเชิญเพื่อนรับรางวัลใหญ่หมุนวงล้อนะครับผมแล้วก็อ่านเพื่อรับเหรียญนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้นะลองเข้าไปทำดูติดตามแฟนเพจนะครับผมต่อไปนะครับช่องทางที่เราจะได้รับเงินเร็วขึ้นนะครับก็คือการเชิญเพื่อนเนาะถ้าเราอยากเชิญเพื่อนให้เรากดตรงนี้นะครับเนี่ยกดคำว่าเชิญเลยตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของรหัสโค้ดนะครับเราสามารถเชิญนะครับโดยการใช้รหัสโค้ดก็ได้หรือว่าการคลิกที่นี่นะครับผมตรงนี้นะครับมันสามารถแชร์ไปยังช่องทางต่างๆได้จะเป็น ไลน์ Messenger Facebook หรือว่าการแชร์ลิงก์นะครับผมก็ประมาณนี้ในส่วนของการเชิญเพื่อนเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของ Truemoney Wallet ยอดเงินที่เราถอนไปน่าจะเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้นะครับผมเป็นการแจ้งเตือนนะครับสำหรับการเติมเงินเข้า Truemoney Wallet หรือว่าการถอนเงินไปที่ Truemoney Wallet นะครับจะเข้ามาที่ห้าร้อยบาทแบบนี้เลยที่เราได้แลกไปเมื่อกี้นะครับผมโอเคนะครับผมก็อยู่ในส่วนของแอป Truemoney Wallet เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูยอดเงินที่เราถอนไปเมื่อกี้นะครับว่ามันเข้าจริงหรือเปล่านะครับกดมาที่รายการนะครับโอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นรายการนะครับจำนวนเงินที่เข้ามาล่าสุดนะครับในวันที่หกพฤษภาคมตอนสี่ทุ่มสามสิบเจ็ดนาทีนะครับห้าร้อยบาทนะครับผมนี่คือยอดเงินที่เข้ามาเมื่อกี้นะครับผมตัวนี้ก็เป็นยอดเงินที่เราได้รับมาเมื่อกี้นะครับผมได้เงินจริงแน่นอนนะครับทำแล้วได้เงินจริงย้ำอีกครั้งนะครับทำฟรีไม่ได้ลงทุนนะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมก็ทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับทำบนมือถือนะครับผมสำหรับใครที่สนใจอยู่แล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสายฟรี Truemoney Wallet ไม่ควรพลาดนะครับแอปนี้เล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับหากใครสนใจนะครับผมลิงก์สมัครนะครับจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ